ดิฉัน พักพิรมดำคาม อายุ สิบสี่ ปี ชุมชนสุขาวดีส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะวันนี้มีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้กับท่านคณะกรรมการกับผู้ที่มาให้กำลังใจคะ
ร้องเพลงค่ะ
เชิญค่ะต้องมีดนตรีไหม โอเค
ไม่ค่ะ
เชิญค่ะ
หากพี่กลับมาเสื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน
ค่ะคำถามมีอยู่ว่า นางนพมาศ มีส่วนร่วมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเราได้อย่างไรบ้าง ทวนคำถามนะคะ
ขอบ ขอบคุณ
นางนพมาศนะคะจะสามารถมีส่วนร่วมในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเราได้อย่างไรบ้าง
ก็คือนางนพมาศใส่ชุดไทย ไว้อนุรักษ์ประเพณีของไทย แล้วก็ ปีนี้ได้จัดทำผ้าเงี้ยงขึ้นมา เพราะว่ามันสวยงามแล้วค่ะ แล้วก็ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะชุมชนสุขาวดีส่งเข้าประกวดนะคะเด็กหญิงพักพิรมดำครามค่ะอันดับต่อไปค่ะหมายเลขสองชุมชนบุรพาสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ
กราบเรียนท่านนายกนครกิติภูลธนากร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสูงเนิน สภาสมาชิกเทศบาลตำบลสูงเนิน คณะกรรมการทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววรรณวนัทตรีอาภรณ์วงศ์ เป็นตัวแทนของชุมชนบุรพาสามัคคี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี ปัจจุบันประกอบอาชีพในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปประจำสาขาวิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องมีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้กับท่านคณะกรรมการ เชิญค่ะ
รำไทยค่ะ
มีเพลงไหมคะ ไม่ต้องก็ได้นะคะ เชิญค่ะ
ได้ค่ะ
ขอเสียงเพลงไว้เผื่อเปิดให้น้องรำด้วยนะ กำลังประสบสภาวะน้ำท่วม คุณมีความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือได้อย่างไรบ้าง ทวนคำถามนะคะ ประเทศไทยกำลังประสบสภาวะน้ำท่วม คุณมีความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือได้อย่างไรบ้าง เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ในปัจจุบันค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ หน้าฝนของประเทศไทยปีนี้ พายุเข้าหลายๆลูกติดต่อกัน ดังข่าวในปัจจุบันนะคะ ก็คือจังหวัดนครราชสีมาจะประสบปัญหาวิกฤตน้ำท่วมในทุกๆอำเภอเลย รวมถึงอำเภอสูงเนินด้วยค่ะสำหรับดิฉันคิดว่าการช่วยเหลือนะคะก็คือการส่งต่อข่าวสารค่ะจากอุตุกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องอะค่ะในจังหวัดนครราชสีมาเฝ้าระวังน้ำท่วม และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถช่วยในการบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง ถุงยังชีพอะค่ะไปช่วยกับชาวบ้านที่ประสบปัญหาอุทกภัยในปัจจุบันได้ด้วยค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เทศบาลตำบลสูงเนิน และอำเภอสูงเนิน หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน ที่สนับสนุนให้มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงในวันนี้ขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามแบบนี้ต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกวรรณ ปตะคามิน หมายเลขสาม ชุมชนบ้านเราส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้น้อง น้องกนกวรรณนะคะ มีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้คะ
รำค่ะ
รำวงนะคะอะขอเพลงหน่อยค่ะ ด้วยชุดผ้าเงี้ยงนางดำของน้องในวันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจหรือได้แนวคิดจากสิ่งใดคะ น้องคิดว่าการแต่งกายด้วยชุดผ้าเงี้ยงนางดำของน้อง ในวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจหรือได้แนวคิดจากสิ่งใดคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ คิดว่า ผ้าเงี้ยงนางอำนะคะ เป็นผ้าอนุรักษ์ของ สูงเนินค่ะ ขอบคุณค่ะ
คะ
สำหรับความสามารถพิเศษวันนี้นะคะ จะมารำเพลงโคราชต้อนรับค่ะ ขอให้ทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลงและทำเก่งว่างกามคนโคราชไม่ทำลำใจดำและไม่มี โอชัยยะ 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 โอชัยยะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ในปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น น้องคิดว่าหน่วยงานภาครัฐควรให้การส่งเสริมผู้สูงอายุด้านใดบ้าง ทวนคำถามนะคะ ในปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก น้องคิดว่าหน่วยงานภาครัฐควรให้การส่งเสริมผู้สูงอายุด้านใดบ้าง
ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ อยากจะส่งเสริมในด้านการให้ผู้สูงอายุเห็นคุณค่าในตัวเอง และ เห็นว่าตัวเองไม่ได้เป็นภาระของลูกหลานหรือครอบครัวค่ะ และกิจกรรมที่อยากให้ทำนะคะ ก็อยากจะทำให้กิจอยากให้ทำจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ อย่างเช่น การให้ผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ อย่างเช่น การเย็บปักถักร้อย การถัก การจักสาน การร้อง การเต้น การรำต่าง
จากนี้ไปสุขสบายไร้กังวล กราบเรียนท่านนายกนครกิติภูลธนากร ท่านกรรมการผู้มีเกียรติ และสวัสดีพี่น้องชาวสูงเนินทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุภัสราวงเทศ น้องฟิล์ม อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสูงเนิน ชุมชนญาติเจริญกมสองส่งเข้าประกวด ฝากเนื้อฝากตัว ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้น้องฟิล์มคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจเนาะนะคะกองเชียร์นะคะ วันนี้ความสามารถพิเศษค่ะ
รำค่ะ
อ่าขอเพลงเลยค่ะลูก ค่ะขอบคุณนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร ทวนคำถามนะคะ ถ้าเด็กในชุมชนของน้องมีปัญหาเรื่องการติดยาเสพติด น้องคิดว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไร และมีแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ส่วนตัวน้องฟิล์ม น้องฟิล์มคิดว่าปัญหาหลักๆเลยคือเกิดจากการละเลยดูแลจากครอบครัวค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดจากการติดเพื่อนมากเกินไปเลยมีการชักชวนให้ไปในสังคมแบบนั้นมียาเสพติด และแนวทางแก้ไขนะคะ น้องฟิล์มคิดว่าน่าจะจัดกิจกรรมทำอะไรร่วมกันในชุมชนค่ะ แล้วก็อย่างเช่นเอ่อกิจกรรมการแข่งกีฬาในชุมชนค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดนี้ขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกคนรณรงค์ยาเสพติดและรณรงค์ใส่ผ้าเงี่ยงนางดำที่เป็นของดีเมืองสูงเนิน ไว้ให้สืบสานต่อๆสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
กราบเรียนท่านนายกนครกิติภูลธนากร คณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวสูงเนินทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวพนวดี อัธพรโสภิต ชื่อเล่นน้องแพรว อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสูงเนิน เป็นตัวแทนของชุมชนสว่างแสงธรรมค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องมีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้กับผู้ที่มาให้กำลังใจน้องคะ
ลำค่ะ
ขอเพลงค่ะ น้องอยากให้สูงเนินมีการพัฒนาด้านใดมากที่สุด ทวนคำถามนะคะ ในฐานะที่น้องเป็นคนสูงเนิน น้องอยากให้สูงเนินมีการพัฒนาด้านใดมากที่สุดค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สำหรับ น้องแพรวนะคะ คิดว่าชุมชนสูงเนิน ควรปรับปรุงเรื่องด้านไฟค่ะ เพราะว่าแต่ละชุมชน จะมีที่ที่ไฟเข้าไม่ถึง และอาจจะทำให้เกิดการจี้ปล้นหรือ
คิดอุ้มชูโอเทียนที่เวียนวนดลฤทัยสิงสู่ให้องค์นั้นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ
ขอบคุณประตูน้ำรุ่งเรืองส่งเข้าประกวดค่ะ
ชุมชนอนามัย สดใสทิวทัศน์ วัฒนธรรมงาม นามประตูน้ำรุ่งเรือง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐานนันท์เล็บสูงเนิน อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสูงเนิน ชุมชนนั้น ชุมชนประตูน้ำรุ่งเรืองส่งเข้าประกวดค่ะ ฝากช่วยเชียร์น้องฟ้าเบอร์ สิบเอ็ด ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องฟ้านะคะมีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนเราคะ
ฟ้อนหัตถศิลป์สิ้นเงี่ยงนางดำค่ะ
เพลงเลยค่ะ ขอเพลงมาเลยค่ะ
มาสิเล่าแต่เขา ปางก่อนสองเนิน วันเวลาเดินกาย ก็เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เปลี่ยนจากสองเนินนั้นเอิ้นไม่ว่าสูงเนิน แต่หากมีของดี มากมายหลายล้น มีของกินของใช้ ทรัพยากรก็หลายอย่าง มีหอดทางแม่น้ำให้คนได้อยู่กิน หลังจากเฮ็ดให้สินก็แม่นสวนทำนา เจ้าแม่นสวยงามตา ถิ่นสูงนั้นนี้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คำถามนะคะ วัยรุ่นในยุคปัจจุบันมีคู่ครองหรือมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร คุณคิดว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ทวนคำถามนะคะ วัยรุ่นในยุคปัจจุบันมีคู่ครองหรือมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร น้องคิดว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับตัวน้องฟ้าคิดว่าไม่เหมาะสมค่ะ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรรู้จักการป้องกันค่ะ ด้วยการใส่ถุงยางอนามัย หรือการกินยาคุมเพื่อดักเอาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เด็กยุคใหม่นะคะ ชัดเจนโอเคค่ะเชิญค่ะ ชุมชนต่อไปนะคะ หมายเลข สิบสอง ชุมชนเสริมสุขพัฒนาส่งเข้าประกวดค่ะ
กราบสวัสดีนายนครกิติภูธนากรและกรรมการทุกท่านและสวัสดีชาวสูงเนินทุกคนดิฉันนางสาวเปรมกมลทิพย์กระโทกชุมชนเสริมสุขพัฒนาส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะ วันนี้น้อง รำไทยอะขอเพลงค่ะลูก ของคนไทย วัฒนธรรม และประเพณีไทย ที่สำคัญในการดึงดูดชาวต่างชาติให้มาเที่ยวในเมืองไทย ชวนคำถามนะคะ อยากให้น้องบอกจุดเด่นสำคัญของคนไทยในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไทย ในการดึงดูดชาวต่างชาติให้มาเที่ยวในเมืองไทยค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่าการจุดเด่นของคนไทยคือการไปลามาไหว้ยิ้มสวยของคนไทยค่ะ ที่สำคัญคือวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่งดงามและสวยงามของคนไทย มีวัฒนธรรมมากมายที่คนไทยได้ก่อขึ้นไว้นะคะ ที่สำคัญคือจุดเด่นแบบที่สำคัญคืองานลอยกระทงค่ะ ที่
ชาวต่างชาติควรมาเพราะว่าเป็นประเพณีไทยที่เราควรรักษาไว้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องหมายเลข สิบสอง นะคะ ชุมชนเสริมสุขพัฒนาส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข สิบสาม ชุมชนเบญจมิตรส่งเข้าประกวดค่ะ
กราบสวัสดี ท่านนายกนคร กิตติภูมิธนากร และคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัตนาเกษี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปัจจุบันประกอบอาชีพ ตำแหน่งพนักงานการเงินค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องมีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้ท่านคณะกรรมการคะ
ร้องเพลงพรหมลิขิตค่ะ
ค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้รู้กันแสนไกล พรหมลิขิตบันจิตใจ ฉันให้มันจะได้เจอเธอ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เชิญคำถามเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ และน้องมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ทวนคำถามนะคะ น้องคิดว่าการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย กิริยามารยาทแบบหญิงไทยในยุคปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ และน้องมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในปัจจุบัน ในปัจจุบันดิฉันคิดว่า มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยคิดว่า อย่างเช่นการแต่งกายนะคะ จะมีการแต่งเสื้อผ้าที่ไม่รัดกุมอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพัฒน์ใหญ่สูงเนิน ชุมชนโนนค่าออมสินสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะวันนี้น้องมีความสามารถพิเศษอะไรมามอบให้ท่านคณะกรรมการคะ
มาเต้นค่ะ
เอาเพลงอะไรลูก คะ ไปส่งยิ้มให้ท่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ลูกขามาเลยลูกมาเลย